สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปยังร้านขายของชำไทยที่อยู่ในเมลเบิร์นนะคะ โดยวิธีการเดินทางวันนี้เนี่ยเราจะขึ้นรถไฟจากสถานี Southern Cross ไปยังสถานี North Richmond ประมาณ 6 สถานีนะคะ มาถึงสถานี North Richmond แล้วนะคะ วิธีการเดินทางไปร้านตลาดไทยนะคะ ก็ง่ายๆเลย เมื่อออกจากสถานีนะคะ เราจะต้องเดินเลี้ยวขวาไป แล้วก็ ตรงไปเรื่อยๆนะคะ จะเห็นได้ว่าร้านเนี่ยจะอยู่ในซอยด้านหน้านี้เองนะคะ ก่อนที่เราจะ ข้ามถนนไปในซอย ทุกคนอย่าลืมนะคะว่าที่นี่เนี่ยเขาจะต้อง กดปุ่มนะคะ ให้สัญญาณไฟคนข้ามถนนเนี่ยมันจะต้องขึ้นเป็นสีเขียวทุกครั้งนะคะ ไม่งั้นเนี่ย ถ้าเดินสุ่มสี่สุ่มห้าไปก็อาจจะโดนปรับได้นะคะ ซึ่งกฎหมายที่นี่นะค่อนข้างที่จะเข้มงวดมากๆเลย เมื่อเราข้ามถนนมาแล้วนะคะ ให้เลี้ยวขวานะคะ ร้านจะอยู่ในซอยขวามือนี่เองค่ะ นี่ทุกคนเข้ามาในร้านแล้วนะคะ ข้างในร้านเนี่ยเหมือนกับร้านที่อยู่ที่เมืองไทยมากๆเลยนะคะ โดยของที่ขายที่เมืองไทยเนี่ยแทบทุกอย่างนะคะ ก็จะมีที่นี่เลย ด้านหน้านะคะก็จะมีเป็นตู้เย็นนะคะ ซึ่ง ทุกคนคือแบบ มันดีมากนะคะ ใครที่คิดถึงบ้านเนี่ย ห้ามพลาดเลยนะคะ อันนี้ น้ำมะเขือเทศดอยคำนะคะ มีเซลล์ด้วย 3.99 ก็ประมาณเกือบๆ100 บาทนะคะ ด้านในนี่คือแบบ โอ้โห แบบทุกคนดูสิ อันนี้เป็นขนมไทย น่ากินมากเลยอะ จริงๆราคาของที่นี่นะคะ ก็จะค่อนข้าง สูงกว่าที่อยู่ที่ไทยอยู่แล้วแหละ เพราะว่าเขาจะต้องคิดค่าขนส่งอะไรต่างๆเนาะ ซึ่งถามว่ามันแพงมากไหม มันก็ บางชิ้นมันก็คูณ2คูณ3ไปอะค่ะ มันก็ตามค่าขนส่งอะเนาะ มีทุกอย่างจริงๆเลยทุกคนดูสิ อันนี้เป็นแป้งโกกิก็มีนะคะ ถุงหนึ่งก็ประมาณ 4 ดอลนะคะ ประมาณ100อันนี้โบใช้ คูณ24เอานะคะ โดยประมาณนะคะ อันนี้เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวต่างๆ แป้งทอดกรอบนะคะ อันนี้จะเป็นปลาทูทุกคน ดูสิ อันนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ เป็นกุ้งหวาน โซนนี้นะคะก็จะมีพวก ผงที่สำเร็จรูปนะคะในการทำอาหารเนาะ โดยราคาเนี่ย ก็แล้วแต่ยี่ห้อกันไปนะคะ อันนี้เป็นของรสดีนะคะ ก็จะประมาณ 1.99 ประมาณ 1.90 ก็น่าจะเกือบๆ50 บาทไทยนะคะ เดี๋ยววันนี้จะลองซื้อชุดทำข้าวมันไก่ไปกินดูนะคะ พวกของแห้งต่างๆก็มีนะคะ เป็น เหมือนเป็นของที่มาจากจีนนะคะ พวกธัญพืชหรือว่าอันนี้เป็นอะไรเนี่ย งาดำนะคะ น่าจะมาจากจีนนะคะ ดูจากแพคเกจจิ้งแล้ว แล้วก็มีเป็นพวกเครื่องเทศต่างๆนะคะ มีพริกไทยป่นด้วย อันนี้เหมือนที่บ้านเราเลย พวกนมกล่องอันนี้ก็มีนะคะ อันนี้เป็น ดีน่านะคะ แพ็คหนึ่งประมาณ 4.50 ดอล อันนี้คือเย็นๆนะคะ ขวดหนึ่งประมาณ 50 บาท ไม่แน่ใจว่าที่ไทยขายเท่าไหร่นะคะ ด้านนี้จะเป็นอาหารพร้อมทานนะคะ จะมีหมูปิ้ง ข้าวผัด ผัดกะเพรา ข้าวคลุกกะปินะคะ มีเกือบทั้งหมดเลย แล้วก็ ราคาเนี่ยประมาณ 300 กว่าบาทไทยต่อกล่องนะคะ โซนนี้จะเป็นโซนของใช้นะคะ จะมีพวก แป้ง สบู่ ยาสีฟัน ยาสระผม ครีมนวด โลชั่น ครีมอาบน้ำ อะไรอย่างนี้มีหมดเลยนะคะ ถ้าใครติดใช้ของจากที่ไทยเนี่ยจะต้องมาที่ร้านนี้เลยนะคะ เพราะว่า มันมีแทบทุกยี่ห้อจริงๆอะค่ะ อันนี้ มีแม้กระทั่งพวก สบู่ลัก สบู่นกแก้ว แป้งแคร์นะคะ คือเหมือนเราเดินช้อปปิ้งอยู่ที่เซเว่นเลยนะคะตอนนี้ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นโซนของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะ ที่นี่เนี่ยมีขายหลากหลายยี่ห้อแล้วก็หลากหลายรสชาติมากเลยค่ะ อันนี้เป็นมาม่านะคะห่อละประมาณ เกือบๆ17 บาทนะคะ จะมีทั้งแบบซองแล้วก็แบบคัพนะคะ แบบคัพเนี่ยก็เกือบๆ50 บาทนะคะ พวกคนอร์ซุปก้อน ผงปรุงรสรสดี แล้วก็ อายิโนโมโตะก็มีขายนะคะ ประมาณ 3 ดอลกว่าๆนะคะ ก็น่าจะห่อละประมาณ 70 เนาะ พวกขนมจากที่ไทยก็มีขายนะคะ อันนี้จะเป็นขนมเลราคาประมาณห่อละ 80 กว่าบาทนะคะ แล้วก็มีขนมไก่ย่างราคาก็พอๆกัน อันนี้เป็นพริกทอดของพิมรี่พายใช่ไหมคะ ถ้าจำไม่ผิดเนาะ ด้านถัดไปนะคะก็จะเป็นพวกโซนเครื่องปรุงรสต่างๆที่บ้านเราเนี่ยมีขายนะคะ ที่นี่ก็มีขายเหมือนกันค่ะ โซนนี้ถือว่าเป็นโซนที่เป็นไฮไลท์เลยนะคะทุกคน ดูจาก ของใช้ต่างๆแล้วเนี่ยคือเหมือนเดินอยู่ที่ไทยจริงๆเลย อันนี้เป็น ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะ ประมาณ 1.65 ดอล ไม่ถึง 50 บาทนะคะ อันนี้ มีเป็นสกอตไบรท์ 1.80 เป็น ฝอยขัดสแตนเลสนะคะ อันนี้เป็นช้อนพลาสติกนะคะ ราคาประมาณ 1.20 ดอลนะคะ ก็น่าจะประมาณ 30 บาทได้นะคะ แล้วก็เป็นของใช้เบ็ดเตล็ดต่างๆนะคะ อันนี้คือกระติบใส่ข้าวเหนียวนะคะ น่ารักมากเลยอะ ราคาประมาณ 160 กว่าบาทนะคะ อีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ ก็จะเป็นเตาหมูกระทะทุกคน มี หลายแบบหลายขนาดให้เลือกนะคะ โอเค เดี๋ยวขอตัวไปช้อปปิ้งต่อนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบาย